ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับคลิปนี้ ใหญ่เวียดเพิ่นได้แม่ท้องรับประกันท้องกับ แม่อยากลูกผสมแล้วมาเปิดราคาครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งแม่ท้องก่อนครับ นี่ครับแม่นี่สิท้อง SS 568ครับ SS 568มีใบมีหลอดครับ ท้อง6 เดือนเนาะใหญ่เวียดเนาะ
แม่นครับเดือนน้อย
ท้อง6 เดือนนิดๆครับ
ทำประกันท้องครับ
รับประกันท้องเนาะใหญ่เวียดเนาะเดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งก่อนครับพี่น้องเบิ่งใบเบิ่งหลอดครับ นี่ครับ SS 568นี่ครับวันที่ผสมเพิ่น ใบหลอดครับ ใบหลอดครบครับใบหลอด นี่ครับ มาเบิ่งรายละเอียดว่าครับบัดนี้ เปิดไปร้านไหนเนี่ยเวทแม่นี่
เปิดไป65ครับ
เปิดไว้65,000 บาทเนาะ
ครับ
ต่อรองราคาได้
ครับ
ต่อรองราคาได้ครับพี่น้องเอาเบอร์โทรเนี่ยเวทเนี่ย
0827499122
เอาอีกจักรอบเนี่ยเอาไปกันนะ
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรเนี่ยเวทครับ โทรเขามาต่อรองราคาเอาครับพี่น้อง65,000 บาท
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้อง พิกัดนาคอกเพิ่นกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้อง ไปอยู่ไกลอยู่ไกลกะแวะมาส้มมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
ได้ก็ได้ครับ
รับประกันทองเนาะยายเวทเนาะ
รับประกันตำหนิบัตรทุกแนวครับ
รับประกันทองรับประกันตำหนิเนาะขาทุกขาถอนส่วงสุดหางดงหางดอก
ครับ
รับประกันตำหนิให้ ภายนอกเนาะยายเวทเนาะ
สูง150บวกลบครับ
สูงอยู่150
ครับ
ท้ายสูงอยู่150ครับพี่น้อง นี่ครับ
นิ่ง
เพิ่นรับประกันทองให้ครับพี่น้อง นมบ่ติงดอกเนาะยายเวทเนาะ
รับประกันให้หมดครับ
รับประกันให้เบิดนมบ่ติงเด้อครับพี่น้องนี่ครับ
นิ่งลูก
แม่นี่ก็แดงดีครับพี่น้องแข้งขาใหญ่สีจะเดืองงามๆเลยครับ ง่วนี่ลึก
ครับจับมึงได้ลูกมึงได้ก็ได้ครับ
ลำตัวก็ลึกดีครับ
ครับเบิ้งนี่ครับสูง150ครับ
หนังก็ใช้ได้ครับหนัง
ครับ
หนังใช้ได้เนื้อหนังเพิ่น
ครับหูจ้า
จับได้รูปได้บายได้เนาะยายเวทเนาะ
ลูกได้บายได้มีแต่อุ้มขึ้นรถแล้วยังเดี๋ยวมันจะขึ้นรถไปเอง
<laughs>
ครับ งูครับ
โอ้แข้งขางาม
ครับ
เก็บเรียบดี ตำนี้
สองในท้องครับ
ลูกสองในท้อง
ครับ
ลูกที่สองเด้อครับในท้องครับ เอาไปรุ่นตัวผู้ตัวแม่เอาเนาะยายเวทเนาะ
ครับลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
เอาไปรุ่นตัวผู้ตัวแม่เอาครับพี่น้อง
เศร้าคืออันคนใดก็สิเศร้าเลยล่ะ
เพิ่นบ่มีเครื่องอัลตราซาวด์เพิ่นว่า เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับจูงยางจักรอบกันนะยายเวท
เอาเดิน มาลูกมา
เบิ่งครับดายงทายางครับพี่น้องเอาไปลอยกินน่องครับ สงกรานต์ หลังสงกรานต์เนาะ
หลังสงกรานต์ครับ
หลังสงกรานต์ได้กินน่องแน่นอนครับพี่น้องแล้วก็ รุ่นเอาครับว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ครับรุ่นแล้วครับ
ดวงดีได้ตัวแม่ ขันดวงดีอีกก็ได้ตัวผู้คือเก่าล่ะครับ
ครับ
ขอแค่เป็นลูกงัวเนาะ ไอ้เวทขอแค่เป็นลูกงัว ให้ปีละตัวกับพ่อครับพี่น้องตัวผู้ตัวแม่ก็ดีเบิดครับ
หายากครับหายาก
ช่วงนี้งัวงามหายากบ่ไอ้เวท
ครับ
ไปก็เก็บครับพี่น้องงัวงามช่วงนี้
อันนี้
นะครับทายงทายางเพิ่น
ครับจอดนิ่ง
ยางดียางงามครับ
นิ่งๆสวย
ประกันตำหนิ กาทุกคาทวนสวงสุดหางดงหางดอกนุ่มติงบ่มีครับเบิ่งครับ ไทยสูงๆเลยครับ งามครับ แม่นี่
เออ
เอาตัวต่อไปน้ำบัญญเวศ ตัวที่สอง ตัวที่สองนี่เป็นสายหูครับพี่น้องลูกกระทบ ใหญ่ๆยาวๆหน้าหนาตันๆ ตัวที่สองครับ นี่ครับตัวที่สองเดี๋ยวให้ยายเวทเอามาให้เบิ่งครับพี่น้อง ตัวที่สองนี่เพิ่น ผสมช็อกโกแลตมาแล้วครับพี่น้อง ได้ เดือนกว่าเนาะ น่าจะได้เดือนกว่า นี่ครับ ผสมวันที่ 22 ธันวาครับ เดือนกว่าครับพี่น้อง ใบหลอด
มานิ่งลูก
หลอดอยู่ไสเนาะบ่เนาะเสร็จละ หลอดครับ
ยืนสวย
ใบหลอดครบครับพี่น้องนี่ครับ
โอเค
มาเบิ่งไล่ ละเอียด ของงัวครับบัดนี้ แม่นี่เปิดไว้หลายปานใดเนี่ยเวท
63,000ครับ
63,000เนาะ
ครับ
ต่อรองราคาได้
ครับ
ส่วน ผสมให้นี่ก็เอาไปรุ่นเอา
รุ่นเอาครับ
เอาไปรุ่นเอาเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักงัวโค้งสร้างใหญ่ๆเนื้อหนังหลายๆมันกับลำตัวยาวๆหน้าหนาลึกๆครับ ตรงตัวนี้แหละครับไทยเท่าไหร่เนี่ยเวียดไทย
160ครับ
ไทยสูง160เนาะ
ครับ
ใหญ่แห้งอีหลีครับพี่น้องแม่นี่ ได้ลูกมาจากตัวเนี่ยเวียด
ลูกสองตัว
ลูกสองตัวครับพี่น้องตัวสองบ่อันผสมอยู่นี่
ครับ
ตัวสองอันผสมอยู่นี่ครับพี่น้องไปรุ่นเอาเด้อครับนี่ครับ ตำนี้มีหยังเนี่ยเวียดมีบ่
รับประกันตำนี้ให้หมดครับ
รับประกันอันนี้คือกันเด้อครับพี่น้องแม่นี่ คาทกคาทอนสองสุดนางดงหางดอกครับภายนอกเพิ่นรับประกันตำนี้ให้ครับสิ่งที่มีตำหนิเห็นอยู่ต่อหน้านี่ก็เพิ่นรับประกันให้ครับ เบิ่งครับ ความยาวความหนาความลึกความแดง ขางแข้งขาใหญ่ได้เบิดตัวอย่างครับ เบิ่งครับพี่น้องเป็นงัวลูกกระทบสายหูครับ เอาไปพัฒนาใส่กับบามันนี่
การครับ
ได้การเลยครับพี่น้องไผมักกระดูกใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆ นี่ครับ แดงดีสีบ่ตกครับนี่แดงเจียงครึ่งหมดแล้วครับพี่น้องใหญ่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 เต็มรถแล้วครับซ้ำนี่
เบิ้งครับเบิ้งผมยืนกับมันครับ
ใหญ่เวทก็สูง160งัวก็100ท้าย160เนาะ เอาจุงยางจักรอบกันนะใหญ่เวท
เดินลูกเดิน
ยางพี่น้องเบิ่งจักรอบกันนะเบิ่งครับบู้ยาวคัก นี่สิเข้าคอกบ่เง
บ่ไม่เข้าครับ ครับไง
ลำตัวโคตรยาวเลยครับ ยาวแห้งอีหลีครับแม่นี่ ตรงปกแน่นอนครับรับประกันครับ ตัวลงรถนี่ก็ใหญ่จังสี่เลยครับ
นิ่ง
เสียจะดื้อกะ
เบิ้งมองยืนมองนี้ครับยกย่อหูครับ
งามครับเสียจะดื้อ จับได้รูปได้บายได้เนาะยายเวทเนาะ
จับได้รูปได้ใบได้เบิดครับ
นมตอกนมจริงกับบ่มีดอกเนาะ
รับประกันให้เบิดครับ
รับประกันให้เบิด ไว้เนาะครับนมจริงบ่มีครับ
หูครับ
เบิ่งครับเบิ่งไกลๆก็ใหญ่ใหญ่ก็คนหลายเติบแล้วครับ
ครับเบิ้งผมสูงนี่ครับ
ความสูง ท้ายก็ 160ท้าย160ครับพี่น้องนี่แม่นี่
60ครับ
งามครับพี่น้องไผมักโครงสร้างใหญ่ๆนี่ เอาไปเลี้ยงได้เลยครับพี่น้อง
โอเคเลยครับ
เบอร์โทรอีกรอบแน่ยายเวท
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทครับ
ครับเบิ้งขันยกขันย่อครับ
ครับเย็นงามครับพี่น้อง หัวยงหัวย่อดีเนาะยายเวทเนาะ
หัวย่อดีครับลึงได้ยังได้เบิดครับ
ยกดี เฮ้ยสุยางครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเด้อครับเป็นผสมให้แล้ว
ครับเอาไปรุ่นเอาครับ
เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง
งัวเงินแสนครับงัวเงินแสน
ปกติก็เงินแสนมาแล้วครับง้อระดับนี้ เทิงใหญ่เทิงหนาเทิงยาวเทิงลึก ง้อแม่นี่ ไผมักสายหูก็สิ ว่าสุดยอดพุ่นละครับ
หัวกระทบหัวกระทบ
หูกระทบครับเอาไปพัฒนาก็บามันในการเลยครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเพิ่นได้มาใหม่ก็มาถ่ายพี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมเลือก เอาไปเลี้ยงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม